เก่งมาก เก่งมาก
เก่งไหม
สุดยอด
เก่งมาก
เขาเก่งไหม
เพลงอะไรคุ้นๆนะ
ฮะ
อ่ะเพลงอะไรคุณคุณคุณบอกชื่อนักร้องให้ถูกค่ะ
ครับ
เพลงอะไรบ้างคะ
เพลงอะไรครับ
เพลงยินดีที่ได้รู้ใจครับ
อืมครับ
อ่า
ค่ะ
ก็เพลงของพี่เตตะวันนะครับ
อ่า
อ่า
มันจำท่อนนี้ไงตอนแรกอ่ะ
อ่า
นะคะอ่ะของฟอร์ดที่ลองไปคือ
ของฟุกกวินครับ
ค่ะ
ใช่
ครับ
ชื่อเพลงอะไรของเราบอกเขาไปสิ
เอาคุณบอกสิเอา
เอาเราบอกบอกบอกเขาเร็ว
อ่ะ
ไม่คุณบอกเอา
เราเพลงออกเพลงอะไรเพลงเพลงอองชองเต
ไม่ไม่คุณ ไม่คุณจำได้หรือเปล่าชื่อเพลง
ผมจำได้อยู่แล้วเพื่อนผมร้อง
เพลงอะไร
เพลงอะไรชื่อเพลงเพื่อนผมชื่ออะไร
เอาบอก
บอกเขาไป
เหมือนมีหลายเรื่องต้องเคลียร์กันเนาะ
อะไรทานโทษทานโทษทานโทษค่ะใน X นะคะอดีตทวิตเตอร์นะคะบอกอีกแล้วค่ะมาแล้วค่ะพวกแกกัดกันอีกแล้ว
เป็นสีสันเลย
อ่า
มันเป็นสีสันของของฟอสบุ๊คใช
เป็นสีสันค่ะแล้วใครพูด่รู้ไหมโจโจ้ค่ะผู้กำกับค่ะอืมนะคะอ่ะชื่อเพลงสรุปว่า
ชื่อเพลงว่าอะไร
อ่ะเนี่ยคุณตอบสิ
ตอบให้หน่อย
อ่ะเร็วเร็วเร็วๆไม่
ตอบให้หน่อยเร็ว
ไม่รู้หรือเปล่า
รู้
เอาชื่อฝรั่งเศสด้วย
อ่า
โอ้
อยู่ในเนื้อเพลงไง
เชิญตำมาลี
อ่า
อ่า
ส่วนชื่อไทยคือ
ชื่อไทย
ยินดีที่รู้ใจ
ไม่ใช่นะของผม
เอา
เพลงอะไร
ชื่อเพลงอะไรมีเธอนี่แหละดีเล่นไปแล้ว
ไม่ใช่ ไอ้บอส
ให้ตอบไงอยากให้ตอบเนี่ย
แก ถ้าเราเถียงชื่อเพลงอ่ะเราได้ถึงห้าโมงเย็นเลยนะวันนี้
ใช่ไปได้เรื่อยๆเลยครับ
รู้แค่ผมรักคุณก็พอ
เออ
เออ
แหม ตอบให้กูหน่อยก็ไม่ได้ใครเขาจะบ้าจำชื่อเพลงตัวเองไม่ได้
อ่า โอ้
เรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะคุณขานะคะมีเกมมาให้เล่นด้วยวันนี้นะคะแล้วก็
ครับผม